เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะพวกผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER เนาะวันนี้อยู่กับการกันดับเช่นเคยนะครับก็ต่อจากเกมแนวยิงจาก วันอาทิตย์ก็ได้จัดเกมแนวยิงไม่ใช้เน็ตที่ร้อยนะวันนี้ก็จะจัดเกมแนวยิงกันที่ใช้เน็ตแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบหรือว่าใครอยากขอเกมอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับโอเคนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกม ออนไลน์หรือว่าเกมใช้เน็ตแนวยิงกันเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลยเกมแรกนี่ก็จะมีชื่อว่า Red Dot Frontline นี่นะครับเป็นเกมแนว FPS ที่ต้องบอกเลยว่ามีความมันอยู่ในตัวแล้วก็เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับก็ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าต้องไปลองกันดูนะครับพูดไปจะไม่เห็นภาพนะครับเราต้องไปเล่นดูแล้วกันด่านก็มีหลายด่านมากมายเลยครับทั้งอาวุธปืนก็มีให้เลือกมากมายเช่นกันนะครับก็ต้องลองดูนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับก็แนะนำเกมนี้เลยนะค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่เหมือนกันสำหรับ Red Dot Frontline นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเกมที่2นะครับเกมที่2เนี่ยก็เอาใจคอคนที่ชอบเล่นไซไฟหน่อยนะก็ต้องยกให้เกมนี้เลยนะเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Hellfire Multiplayer Arena FPS นี่นะครับเป็นเกมแนวยิงกันมุมมอง FPS อีกแล้วที่เป็นเกมที่มันมากๆนะครับในตัวเกมหรือว่าในด่านแต่ละด่านเนี่ยมีความเป็นแนวไซไฟเหมือนเกมแนว Doom เลยนะครับ Doom ที่เป็นแนว ฆ่าปีศาจแต่ว่าอันนี้คือยิงกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับเราก็ต้องไปลองกันดูนะครับสำหรับเกมนี้ก็ มีการเคลื่อนที่ยิงกันได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องไปลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ โอเคเรามาอยู่ที่เกมที่3กันแล้วนะครับเกมที่3เนี่ยถ้าใครที่ไม่อยากยิงคนแล้วอยากยิงซอมบี้บ้างแนวออนไลน์นะครับก็ต้องยกให้เกมนี้นะเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า ProjectWarMobile นั่นเองนะครับก็เป็นเกมแนวยิงกัน shooting แต่ว่าจะเป็นแนวยิงซอมบี้ที่มีหลายด่านให้เลือกเลยทีเดียวนะครับก็สามารถจัดตี้ลงดันได้นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการเล่นกับเพื่อนแต่ว่าอยากเล่นเป็นเกมแนวออนไลน์นะครับก็แนะนำเกมนี้นะเกมนี้ก็มีกราฟิกค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ใช้สร้างจาก Engine Unity 3D เลยทีเดียวนะครับกราฟิกก็ค่อนข้างที่จะเรืองแสงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็มีการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดปืนอัปเกรดหมวกชุดเกราะอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ เราก็ต้องไปลองเล่นกันนะครับเนาะก็น่าสนุกอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ Project War Mobile โอเคเรามาอยู่ที่เกมที่4เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมที่4นี่ก็เกมแนว FPS อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Rise Shooting Arena นี่นะครับ เกมนี้จะมีตัวละครมากมายเลยทีเดียว แล้วก็มีส skill ให้เราเล่นนะครับ เกมนี้จะออกแนวไซไฟไซไฟหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าความจำนี่ไม่เยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วใน Play Store หรือว่า App Store นั่นเอง หรือว่าใครอยากเล่นก่อนนะครับ ผมก็จะมีทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ไปโหลดนอก store กันได้นะครับ ไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้ค่อนข้างที่จะมันมากๆ มีปืนหลายปืน มีฮีโร่หลายฮีโร่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับสามด่านนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปลองดูนะสำหรับเกมนี้ก็มี skill ให้ใช้มากมายเลยทีเดียวนะครับผม เราก็มาสู่ที่ครึ่งทางที่ร้อยแล้วเนาะครึ่งทางของเราในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเกมแนว Overwatch เนาะก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะสำหรับเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Respawnable Hero นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่จะเล่นหรือจะโหลดเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ก็ทำออกคล้ายๆเกมแนว Overwatch นะครับแต่ว่าไม่ได้ก๊อปเนาะคือเป็นเกมคล้ายๆกันแล้วก็เพราะว่ามันจะมี skill หลาย skill ที่ทำให้เราเนี่ย ได้ใช้ใน ด่านแต่ละด่านนะครับ แล้วก็แมตช์แต่ละแมตช์เนี่ยก็สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตามฮีโร่เลยนะบางทีมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็น support ตัวตีไกลตัวยิงไกลหรือว่าตัวใช้ skill กันฐานก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับเกม Respawnable Hero นั่นเองนะฮะ เกมที่ 6 เนี่ยก็เกมแนว FPS Multiplayer Online แล้วนะครับ ก็คือเกม Gun Game นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมยิงกันแนวเล่นกับเพื่อนได้อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นกับเพื่อนเนาะก็แนะนำเกมนี้นะเกมนี้ค่อนข้างที่จะน่าเล่นน่าโหลดเหมือนกันก็มีด่านหรือว่าอาวุธปืนเนี่ยมากมายทีเดียวให้เราจับได้เลือกแต่ละปืนแต่ละด่านมันก็มีอะไรแตกต่างกันไปนะครับ ก็มีตัวละครหรือว่า skin เนี่ยให้เราเลือกด้วยนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้เกมนี้ค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความจำที่ไม่ค่อยเยอะมากมายอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าสเปคต่ำเนี่ยเล่นได้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับผม เกมที่ 7 เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนนี่จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเกมนี้อยู่นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Critical Ops Reloading นั่นเองนะครับ เป็นเกมภาคต่อจากตัวเกม Critical Ops นะครับ ในตัวเกมภาคนี้นะครับก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ค่อนข้างที่จะมาใหม่ทั้งกราฟิกที่ค่อนข้างจะดูสดกว่าเดิม แล้วก็การยิงปืนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีความแรงหรือว่าความดีดเนี่ยมากกว่าเดิมหรือว่าน้อยกว่าเดิมก็แล้วแต่ปืนนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาโหลดเล่นกันได้นะครับใน Play Store และ App Store นะสำหรับใครที่ต้องการโหลด หรือว่าใครที่ชื่นชอบเกมนี้อยู่แล้วนะครับห้ามพลาดเกมนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม Critical Ops Reloading นั่นเองนะครับผม เกมที่ 8 นี่ครับ เกมที่ 8 ก็เกมแนวสงครามเปลี่ยนจากเป็นยิงกันเป็นขว้างระเบิดนะครับ ก็เกมนี้ก็จะมีชื่อว่า No Gun นะครับ หรือว่าไม่มีปืนนะฮะต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเกมแนวยิงกันแล้วเบื่อยิงกันแล้วอยากแบบว่าขว้างระเบิดเล่นบ้างนะครับ คือก็ยกให้เกมนี้เลยนะเกมนี้ก็เป็นเกมขว้างระเบิดที่ค่อนข้างจะมันมากๆนะ คือขว้างระเบิดไปมาก็มีทั้งระเบิด ฆ่าคนระเบิดกระแทกหรือว่าระเบิดบารี ใส่แนวยิงนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าการจัดอันดับอะไรหรือว่าการเล่นเกมอะไรนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดี ครับผม